เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ จะเจอกันเป็นประจำวันพฤหัสบดีนะคะ ในช่วง สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่งกับวิทยุรัฐสภา รวมไปถึงช่องทางการเผยแพร่ของทางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินทั้ง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Live นะคะ วันนี้ดิฉันมาพร้อมกับคุณวันวิสาโตทิมค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวันวิสาคะ
สวัสดีค่ะ คุณอันประภัสและสวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านค่ะ
ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ฟังมารู้จักกับโครงการ ชื่อว่าโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ถือว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนรู้จักกันดี OTOP ในคนรู้จักกันดี แต่ว่าโครงการชุมชนในเรื่องของท่องเที่ยว OTOP นวัดวิถีเนี่ย คุณผู้ฟังอาจจะยังไม่ทราบว่า เอ๊ะ มันมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ค่าใช้จ่ายต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นอะไรที่เป็นเงินแผ่นดิน สตงจะต้องเข้ามามีบทบาทในการตรวจสอบการใช้เงินค่ะ เรื่องราวเป็นยังไงคะ คุณวามิสาคะ
ค่ะ ที่คุณมันประภัสพูดมาค่ะถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือเรื่องของโครงการชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัดวิถี ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าโครงการนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนประเทศตามโครงการไทยนิยมยั่งยืนของรัฐบาลค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก หรือว่าพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนค่ะ ให้เกิดรายได้เพิ่มมากขึ้น รวมถึงสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยการมุ่งขายสินค้าของชุมชนค่ะ ที่มาจากการท่องเที่ยว โดยการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาและก็วิถีชีวิตของคนท้องถิ่นเนี่ยมาสร้างรายได้ โดยมีเป้าหมายให้ครอบคลุมทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาคุยกับวิทยากรที่ได้มีโอกาสในการตรวจสอบโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ของหน่วยงานแห่งหนึ่งในพื้นที่ทางภาคใต้แล้วกันเนาะ เรื่องราวตรงนี้จะเป็นยังไง วันนี้เราจะได้พูดคุยกับวิทยากรนะคะ ท่านผู้ช่วยผู้ตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ภูมิภาคที่ สิบสาม เราอยู่กับคุณพิมลศักดิ์หมายดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณนันทพัฒน์แล้วก็คุณวันวิสาครับ โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ เป็นโครงการที่น่าสนใจ ผมจะขอเล่าเรื่องของตัวโครงการนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องผลการตรวจสอบนะครับ เราจะได้ฟังว่าโครงการนี้มีส่วนดีอย่างไรนะครับ
ค่ะ
โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ชุมชนท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ เป็นโครงการภายใต้ โครงการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีนะครับท่านรู้จักคำว่านวัตวิถีของโอท็อปไหมครับ
อ่าไม่รู้จักเลยค่ะ มันคืออะไรคะนวัตวิถีในความหมายนี้
นะครับก็คือว่าเดิมเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์โอท็อปเนี่ยเราก็จะผลิตสินค้าใช่ไหมครับตำบลต่างๆเนี่ยนะครับเมื่อผลิตสินค้าได้แล้วเนี่ยนะครับก็จะส่งไปขายยังตัวเมืองนะครับแต่โครงการเนี่ยกลับกันก็คือว่าเป็นการผลิตสินค้าเมื่อผลิตสินค้าเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีการโปรโมทประชาสัมพันธ์บ้างแหละนะครับเพื่อที่จะสร้างชุมชนท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์ณ ชุมชนหรือณท้องถิ่นซึ่งในที่นี้เรียกว่าโครงการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีนะครับซึ่งการจัดทำโครงการเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีการยกระดับผลิตภัณฑ์นะครับการยกระดับผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือโครงการนี้ก็คือการจัดทำกิจกรรมพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับของกลุ่มที่ทำโครงการเกี่ยวกับโอท็อปในพื้นที่ชุมชนเนี่ยนะครับโครงการนี้นะครับเป็นโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติที่เรารู้จักกันว่ายุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีที่มีเป้าหมายเนี่ยนะครับในการสร้างความสามารถในการแข่งขันมุ่งเน้นการพัฒนาภาคการผลิตและการบริการของชุมชนให้สามารถแข่งขันให้เกิดความยั่งยืนสร้างความเข้มแข็งของชุมชนและเศรษฐกิจฐานรากสร้างมูลค่าเพิ่มทางสินค้าทางด้านการเกษตรแล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนที่จะทำให้เกิดการกระจายรายได้ลงไปสู่ชุมชน ครับซึ่งจะเห็นได้ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับถ้าโครงการนี้สำเร็จหรือสำเร็จเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะทำให้มีการเกิดการกระจายรายได้ลงสู่ชุมชนประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็สามารถผลิตสินค้าและขายในท้องถิ่นของตัวเองมีพ่อแม่พี่น้องก็อยู่ในชุมชนนะครับไม่ต้องเดินทางไปหางานทำยังในตัวเมืองทำให้การกระจายรายได้เนี่ยเกิดขึ้นในระดับชุมชนเป็นการพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนได้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ
โครงการนี้นะครับเป็นการจัดทำพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อป และการส่งเสริมการท่องเที่ยวคู่กันนะครับจะเห็นได้ว่าการทำนวัตวิถีชุมชนท่องเที่ยวนะครับก็ต้องเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับและก็การส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปเนี่ยนะครับการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นการใช้เสน่ห์ของภูมิปัญญาท้องถิ่นวิถีชีวิตอัตลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับตัวเนี้ยมันจะต้องประกอบกันเพื่อที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของโอท็อปเนี่ยนะครับให้เห็นถึงวิถีชีวิตของท้องถิ่นมีอัตลักษณ์มีวัฒนธรรมเข้าไปในส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์นั้นด้วยนะครับซึ่งจะทำให้เพิ่มคุณค่าแก่ผลิตภัณฑ์ที่ของเป็นสินค้าโอท็อปเนี่ยนะครับทำให้เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนในท้องถิ่นนะครับไม่ต้องออกไปขายนอกชุมชนเป็นการดึงกำลังซื้อจากนักท่องเที่ยวสู่ชุมชนนะครับซึ่งจะทำให้เกิดการกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างแท้จริงครับ
อืม ค่ะ
โครงการนี้นะครับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยได้เห็นความสำคัญนะครับว่าถ้ามีการดำเนินการที่สำเร็จนะครับเป็นไปตามเป้าหมายของโครงการแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีการยกระดับการพัฒนาของประเทศได้มากยิ่งขึ้นนะครับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเลยให้ความสำคัญกับโครงการนี้นะครับแล้วก็มีการตรวจสอบเพื่อที่จะส่งเสริมนะครับในการพัฒนาที่ยั่งยืนตามยุทธศาสตร์ของชาติ
ค่ะ
สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยได้ทำการตรวจสอบโครงการพัฒนานะครับผลิตภัณฑ์ OTOP ท่องเที่ยวณหน่วยงานแห่งหนึ่งหน่วยงานแห่งนี้นะครับได้ใช้งบประมาณเป็นเงิน สามจุดสอง ล้านบาทนะครับซึ่งก็จะใช้ในวิธีในการจ้างเหมานะครับ เอกชนเนี่ยให้เป็นผู้ดำเนินการเมื่อการดำเนินการเนี่ยนะครับก็จะเป็นการดำเนินการโดยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์วงเงินตามสัญญาเนี่ยก็คือ สามจุดสองสองห้าห้าร้อย บาทนะครับเรื่องสัญญาเนี่ยประมาณปีหกหนึ่งนะครับซึ่งแบ่งการจ่ายเงินออกเป็นสองงวดในการดำเนินการเนี่ยก็จะมีการเรียนรู้ในการสร้างผลิตภัณฑ์ นะครับเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยให้มีการยกระดับเพื่อให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์นะครับมีความน่าสนใจแล้วก็แต่ที่สำคัญนะครับก็คือว่าในข้อกำหนดของสัญญาเนี่ยนะครับก็จะต้องให้ผู้รับจ้างเนี่ยนะครับออกแบบฉลากผลิตภัณฑ์ออกแบบตัวสินค้านะครับ OTOP เนี่ยนะครับให้ มีความน่าสนใจนะครับโดยมีเกณฑ์ชี้วัดในการดำเนินการเนี่ยก็คือต้องมีการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์พัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่มีเอกลักษณ์นะครับและที่สำคัญก็คือต้องนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจของการผลิตสินค้านั้นมีการจัดทำตราสินค้าและจัดทำฉลาก
ค่ะ
โดยอย่างน้อยนะครับฉลากเนี่ยก็ต้องมีส่วนประกอบที่สำคัญตามที่ในสัญญาระบุนะครับก็คือมีชื่อประเภทสินค้าชื่อเครื่องหมายการค้าของผู้ผลิตสถานที่ตั้งของผู้ผลิตขนาดราคา วันผลิตวันหมดอายุข้อบ่งชี้ในการใช้การเก็บรักษาครับการแสดงส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยการแสดงฉลากอาหารและเรื่องราวความเป็นมาของสินค้าหรือสตอรี่และ คิว อาร์ Code สำหรับการติดต่อสื่อสารเนี่ยนะครับส่วนสำคัญเนี่ยเรื่องราวความเป็นมาของสินค้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับก็คือว่าเวลาผลิตสินค้าขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับผู้ที่ ใช้สินค้าหรือซื้อสินค้าไปเนี่ยเขาก็ต้องอยากทราบเรื่องราวนะครับว่าความเป็นมาของสินค้านี่เป็นอย่างไรมีความสำคัญอย่างไรนะครับมีความเกี่ยวข้องกับอัตลักษณ์ของท้องถิ่นอย่างไรนะครับเช่นบางท้องถิ่นเนี่ยก็นำเอาผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในหมู่บ้านอาจจะเป็นสมุนไพรต่างๆเนี่ยนะครับมีการผสมลงไปในอาหารเพื่อเพิ่มคุณค่า ในการลดความอ้วนบ้างละเพื่อที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับบางส่วนเนี่ยเช่นใส่ไฟดำอะไรเนี่ยนะครับทำให้สินค้าเนี่ยมันมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องสร้าง คิว อาร์ Code นะครับ คิว อาร์ Code เนี่ยมันมีส่วนสำคัญนะก็คือสำหรับในการติดต่อสื่อสารนะครับสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของสินค้าเนี่ยนะครับว่าสามารถที่จะสั่งซื้อเพิ่มเติมได้ไหมสั่งซื้อได้ที่ไหนหรืออาจจะเป็นการสอบถามนะครับเกี่ยวข้องกับว่าการใช้สินค้านี้ใช้อย่างไรหรือผลิตวิธีการผลิตในรายละเอียดนี้เป็นอย่างไรเพื่อที่จะให้ผู้บริโภคกับผู้ผลิตเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะครับนี่ก็คือความเป็นมาของการตรวจสอบนะครับ
ค่ะ แล้วทีนี้ในส่วนของข้อตรวจพบล่ะคะ คือเราไปตรวจพบอะไรบ้างว่า คือจากการดำเนินการโครงการนี้เนี่ยมีข้อผิดพลาดยังไงบ้างคะ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับเราก็ตรวจสอบถึงวัตถุประสงค์ความเป็นมาของการกำหนดโครงการนะครับและที่สำคัญก็คือการตรวจสอบในเรื่องของการดำเนินการแล้วก็การตรวจรับพัสดุด้วยนะครับซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าการตรวจรับพัสดุเนี่ยไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามข้อกำหนดของสัญญาอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับก็คือเรื่องอะไรบ้างที่ไม่ถูกต้องก็เช่นเรื่องของการออกแบบตราสินค้าเรื่องของรูปแบบบรรจุภัณฑ์และเรื่องของฉลากสินค้า โอท็อป
ค่ะ
ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับที่เราตรวจพบเนี่ยจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบสามผลิตภัณฑ์จากจำนวนสองร้อยสิบห้าผลิตภัณฑ์รายการที่ไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับซึ่งจะต้องมีหรือเป็นองค์ประกอบสำคัญในการจัดทำฉลากสินค้าก็ได้แก่ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ที่แสดงในฉลากไม่เป็นไปตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าในการจัดทำฉลากนะครับอาหารที่รับประทานได้เนี่ยนะครับกระทรวงสาธารณสุขก็กำหนดนะครับว่าจะต้องมีแสดงปริมาณส่วนผลิตองค์ประกอบไปส่วนใดบ้างมีส่วนใดที่ผสมเจือปนเข้ามาบ้างที่เป็นสารเคมีนี้เป็นต้นนะครับต้องระบุให้ชัดเจนนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญเรื่องของการผลิตประเภทอาหารนะครับ
ค่ะ
อีกอันนึงก็คือการไม่ระบุเรื่องของราคาสินค้านะครับซึ่งตามประกาศกระทรวงพาณิชย์นะครับสินค้าเนี่ยมันต้องมีการระบุด้วยนะครับว่าสินค้านี้ราคาเท่าไหร่เพื่อเป็นการตรงไปตรงมาระหว่างผู้ขายกับผู้รับจ้างนั่นเองนะครับจะได้ไม่ไม่มีการโกงราคากันอีกเรื่องนึงก็คือที่เราตรวจพบนะครับก็คือว่าไม่แสดงเรื่องราวความเป็นมาของสินค้าอันนี้เป็นตัวกำหนดที่สำคัญของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โอท็อป เลยนะครับเพื่อที่จะสร้าง story หรือเรื่องราวของสินค้า โอท็อป นั้นๆเพื่อเป็นการสร้างมูลค่าและความน่าสนใจของตัวผลิตภัณฑ์และตัวสินค้าให้มากยิ่งขึ้นและอีกส่วนหนึ่งที่เราตรวจพบนะครับก็คือว่าสินค้าบางตัวเนี่ยนะครับที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยไม่ได้แสดงถึง คิว อาร์ Code ซึ่งเป็นข้อกำหนดของสัญญาเนี่ยการสร้าง คิว อาร์ Code เพื่อให้เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ผลิตสินค้ากับผู้บริโภคถ้าผู้บริโภคมีความสนใจ ในรายละเอียดสินค้านี้นะครับก็สามารถที่จะเอาโทรศัพท์เนี่ยนะครับส่ง คิว อาร์ Code แล้วก็ดูในรายละเอียดของสินค้าในนั้นก็จะมีช่องทางในการติดต่อสื่อสารได้ด้วยนะครับว่าเราสามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าเพิ่มเติมหรือมีข้อสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับเราจะมีการติดต่อในช่องทางหรือวิธีการใดเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความสบายใจหรือมีความสนใจที่จะเรียนรู้เรื่องของสินค้า โอท็อป นั้นๆนะครับอันนี้คือข้อตรวจพบที่เราตรวจพบว่า ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับไม่ได้ทำตามที่ข้อกำหนดในสัญญา กำหนดไว้นะครับและกรรมการตรวจรับเนี่ยนะครับก็มีการตรวจรับที่ไม่ถูกต้องนะครับก็คือไม่ได้คำนึงถึงข้อกำหนดในสัญญาที่ได้เขียนไว้อย่างชัดเจนว่าจะต้องให้ผู้รับจ้างเนี่ยนะครับส่งมอบผลิตภัณฑ์และจะต้องมีส่วนประกอบใดบ้างกรรมการเนี่ยก็มีการตรวจนับเจ้าที่สอบถามก็มีการตรวจนับพัสดุนะครับว่าครบจำนวนมีฉลากมีป้ายมีบรรจุภัณฑ์ที่ครบถ้วนตามจำนวนที่ระบุไว้ในสัญญาเป็นประการสำคัญแต่ในรายละเอียดที่มีในข้อกำหนดของสัญญาดังที่กล่าวข้างต้นเนี่ยนะครับผู้รับจ้างเนี่ยก็ไม่ได้ทำการระบุข้อความตามที่กำหนดในสัญญาให้อย่างครบถ้วนซึ่งการที่ไม่ระบุองค์ประกอบตามที่ระบุในสัญญาให้ครบถ้วนเนี่ยก็ทำให้สินค้านั้นนะครับไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์โครงการนะครับที่จะส่งเสริมให้มีการสร้างอัตลักษณ์ของตัวสินค้าไม่เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยซึ่งถ้าเราสังเกตเห็นนะครับว่าถ้าเราไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์ของสินค้าแต่ละที่เนี่ยนะครับจะมีเรื่องราวมีความเป็นมานะครับของแต่ละชุมชนเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละที่เพราะฉะนั้นส่วนนี้รัฐบาลก็พยายามที่จะส่งเสริมให้แต่ละชุมชนแต่ละท้องที่ผลิตสินค้าที่มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์เฉพาะถิ่นซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าไปถึงสินค้าและผลิตภัณฑ์แล้วทำให้ชุมชนนั้นมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้ในส่วนของผลการตรวจสอบที่เราตรวจเจออะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้รับจ้างที่เขาไม่ได้ดำเนินการออกแบบตามที่เรากำหนดเอาไว้ใน ที โอ อาร์ ค่ะ ทีนี้เนี่ยเขาได้มีการแจ้งข้อเท็จจริงกับทางสตงไหมคะว่าข้อผิดพลาดดังกล่าวเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ครับตามมาตรฐานการตรวจเงินแผ่นดินแล้วเนี่ยนะครับก่อนเราที่จะออกรายงานให้กับหน่วยรับตรวจเนี่ยนะครับก่อนที่จะชี้ว่าถูกหรือผิดอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องเปิดโอกาสให้หน่วยรับตรวจเนี่ยนะครับได้มีโอกาสชี้แจงด้วยนะครับว่า สาเหตุของการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเป็นอย่างไรสำหรับเรื่องนี้นะครับก็ได้สอบถามกับเจ้าหน้าที่ผู้รับตรวจนะครับโดยเฉพาะยิ่งกรรมการตรวจรับพัสดุที่ตรวจรับไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับกรรมการตรวจรับพัสดุนะครับก็ได้ชี้แจงนะครับเป็นหนังสือนะครับ ก็ได้ชี้แจงว่าการปรับลดข้อความในฉลากเนี่ยนะครับเป็นการดำเนินการระหว่างผู้ประกอบการกับผู้รับจ้างคือในส่วนนี้ก็เป็นลักษณะที่ว่ากรรมการตรวจรับพัสดุเนี่ยมาตรวจรับเอาตอนที่เขาส่งมอบของแล้วส่วนกระบวนการที่ผลิตหรือสร้างแบรนด์สร้าง คิว อาร์ Code สร้างป้าย ฉลากอะไรพวกนี้นะครับเขาไม่ได้ไปดูตอนนั้นเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็เป็นจุดอ่อนตัวหนึ่งนะครับที่จะทำให้การตรวจรับเนี่ยไม่ถูกต้องก็คือเขาไปตรวจรับเพียงแค่นับจำนวนโดยไม่ได้ไปดูถึงรายละเอียดของสัญญาที่กำหนดไว้นะครับซึ่งก็ได้ชี้แจงว่าผู้ประกอบการเนี่ยนะครับคือผู้รับจ้างเนี่ยก็ทำตามที่กลุ่มโอท็อปต้องการนั่นเองนะครับแล้วการทำเนี่ยนะครับเขาก็ชี้แจงว่าผู้รับจ้างตามสัญญาเนี่ยก็ได้มีการปรับรูปแบบหลายครั้งแล้วให้เป็นไปตามที่ผู้ประกอบการโอท็อปต้องการซึ่งเขาก็ให้เหตุผลเพิ่มเติมว่าหากออกแบบฉลากเป็นไปตามสัญญาแล้วเนี่ยอาจจะทำให้สินค้าเนี่ยจำหน่ายไม่ได้ก็คือไม่ตรงความต้องการของผู้ประกอบการซึ่งในกรณีนี้มันก็เป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องนะครับก็คือว่าไม่ได้คำนึงถึงวัตถุประสงค์และเป้าหมายของโครงการที่จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สอให้เห็นถึงเอกลักษณ์เรื่องราวความเป็นมาแล้วก็มีช่องทางในการติดต่อสื่อสารเพื่อที่จะสร้างนวัตวิถีในการท่องเที่ยวอันนี้ก็คือที่หน่วยรับตรวจชี้แจงและมีส่วนหนึ่งนะครับหน่วยรับตรวจก็ชี้แจงว่าฉลากบางลักษณะเนี่ยไม่สามารถที่จะติดในตัวผลิตภัณฑ์ได้เพราะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมีขนาดเล็กไม่สามารถที่จะใส่ข้อความให้ครบถ้วนตามที่กำหนดในสัญญาได้นะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ก็เช่นถ้าผลิตภัณฑ์นั้นมีขนาดเล็กก็สามารถที่จะทำแผ่นป้ายขึ้นมาหรือทำฉลากขึ้นมาโดยไม่ต้องติดเป็นตัวตัวผลิตภัณฑ์เพียงแค่แปะห้อยแขวนไว้เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะอ่านหรือศึกษาเรื่องราวความเป็นมาของสินค้าหรือมี
ค่ะ
คิว อาร์ Code ที่ระบุช่องทางในการติดต่อสื่อสารได้เป็นต้นคือโดยสรุปที่หน่วยรับตรวจชี้แจงนะครับ
อ๋อค่ะ และทางสตงแนะนำหน่วยรับตรวจไปว่ายังไงบ้างคะ
ในกรณีนี้นะครับเมื่อได้ตรวจพบข้อบกพร่องแล้วและเปิดโอกาสให้หน่วยรับตรวจเนี่ยนะครับชี้แจงแล้วก็ได้นำมาพิจารณาและก็ออกรายงานนะครับแจ้งหน่วยรับตรวจซึ่งกรณีการตรวจรับไม่ถูกต้องเนี่ยก็ได้ให้หน่วยรับตรวจเนี่ยดำเนินการทางวินัยกับคณะกรรมการตรวจรับที่ทำการตรวจรับไม่ถูกต้องและให้ดำเนินการชดใช้ค่าเสียหายคิดเป็นจำนวนเงินค่าเสียหายเนี่ย เก้าจุดเจ็ด แสนบาทนะครับ
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงหน่วยรับตรวจกับประชาชนบ้างไหมคะ
ครับกรณีที่จะฝากถึงหน่วยรับตรวจเนี่ยนะครับประการแรกก็คือหน่วยรับตรวจควรจะต้องทำการศึกษาทำความเข้าใจถึงวัตถุประสงค์เป้าหมายของโครงการเช่นโครงการนี้เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปโดยใช้เสน่ห์ภูมิปัญญาของท้องถิ่น นวัตวิถีชีวิตนะครับวิถีชีวิตอัตลักษณ์และวัฒนธรรมท้องถิ่นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีใหม่เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนดังนั้นการดำเนินการเนี่ยนะควรให้ความสำคัญกับเรื่องของการจัดทำฉลากที่แสดงเรื่องราวอัตลักษณ์ของท้องถิ่นและช่องทางการติดต่อสื่อสารกรณีที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับต้องการสั่งซื้อสินค้าเพิ่มเติมเป็นต้นอีกทั้งในการบริหารจัดการโครงการตั้งแต่การกำหนด ที โอ อาร์ การทำสัญญาการบริหารสัญญา การตรวจรับก็ต้องคำนึงถึงวัตถุประสงค์เป้าหมายของโครงการด้วยและที่ขอเน้นย้ำก็คือการตรวจรับในการตรวจรับเนี่ยนะครับหน่วยรับตรวจจะต้องคำนึงถึงความถูกต้องตามข้อกำหนดของสัญญาเท่านั้นหากมีเหตุผลความจำเป็นก็สามารถที่จะแก้ไขสัญญาได้แต่การตรวจรับเนี่ยก็ต้องตรวจรับให้เป็นไปตามข้อกำหนดของสัญญาที่มีการทำไว้หรือมีการแก้ไขเพิ่มเติมอันนี้คือขอเน้นย้ำกับหน่วยรับตรวจสำหรับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ฝากถึงประชาชนนะครับสำนักงานเนี่ยนะครับได้ให้ความสำคัญกับการใช้จ่ายเงินของส่วนราชการให้มีการใช้จ่ายเงินได้อย่างถูกต้องตามระเบียบกฎหมายและให้มีการใช้จ่ายเนี่ยโดยคำนึงถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนได้อย่างแท้จริงครับ
อืมค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะก็ถือได้ว่ารายการของเราค่ะได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับโครงการ OTOP นวัตวิถีค่ะทางรายการต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยพิมลศักดิ์หมายดีผู้ช่วยผู้ตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่สิบสามขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรา ขอบคุณค่ะ คุณผู้ฟังคะ และติดตามรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงได้เป็นประจำนะคะ วันพฤหัสบดีในช่วง สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่ง รวมไปถึงช่องทางของสตงช่องทางในการออกอากาศ ถ้าสมมุติว่าวิทยุรัฐสภายังถ่ายทอดประชุมไม่เสร็จ อ่ะ มีช่องทางอื่นที่เราสามารถรับฟังกันได้คือ
ผ่านทาง Facebook Live และ YouTube Channel ค่ะของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินรวมถึงยังสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารอื่นๆได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ออดิท ดอท จี โอ ดอท ที เอช รวมถึงช่องทาง Twitter และ Instagram ด้วยค่ะโดยกดค้นหาคำว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ แล้ววันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงวิทยากรของเรานะคะ ท่านผู้ช่วยพิมลศักดิ์หมายดี คุณวันวิสาโตทิม รวมถึงดิฉัน นันประภัสเฉลิมศิลป์หิรัน ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์